ดังกับกามเทพเล่นตลกกับความรัก เปิด ห้า อดีตคู่รักดารา เจออาถรรพ์เล่น MV ด้วยกัน ดูเหมือนจะเป็นตลกร้ายนะครับ แต่ก็เป็นเรื่องจริงสำหรับหลายคู่ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทำไมจึงเป็นเช่นนี้ แต่จะมีคู่ไหนกันบ้างนั้น เชิญรับชมได้เลยครับ คู่ที่ ห้า ภูริ หิรัญพฤกษ์และแป้งออนจิรา หากใครติดตามวงการบันเทิงมานานจะรู้ครับว่าเมื่อ สิบ กว่าปีก่อนหนึ่งในคู่รักขวัญใจคนไทยอีกคู่หนึ่ง คือภูริกับแป้งครับ เพราะคบกันมานานแถมน่ารักกุ๊กกิ๊กกันตลอด หลายคนจึงมั่นใจครับว่าคู่แท้แน่นอน เดี๋ยวก็คงประกาศแต่งงานกัน แต่แล้วอยู่ๆก็เหมือนกามเทพเล่นตลกครับ หลังจากที่ทั้งคู่เล่น MV เพลง ฉันมีค่าแค่ไหน และสุดท้ายของวง Peacemaker ด้วยกัน ก็เริ่มมีข่าวระหองและแหง จนสุดท้ายต้องเลิกลากันไปครับ คู่ที่ สี่ แมทธิวดีน และจ๋าณัฐฐาวีรนุชเป็นอดีตคู่รักในตำนาน ที่เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกมาโดยตลอด จนตัดสินใจโบกมือลากันในที่สุด ซึ่งหลังจากเลิกลากันมาได้สักระยะหนึ่ง ทั้งคู่ก็ได้มีมิวสิกวิดีโอร่วมกัน จากเพลงเลิกกันของวิวมินซึ่งทั้งสองคนก็ยินดีร่วมงานกันอย่างไม่มีปัญหาครับ คู่ที่ สาม ก้อยอรัชพร และเมี่ยงภัคพงศ์อดีตคู่รักสุดหวานที่มักจะเติมเต็มให้กันตลอด แต่รักครั้งนี้ก็ไปไม่รอดเช่นกันครับ ต้องเลิกลากันไปในที่สุด โดยให้เหตุผลว่าทั้งคู่ต่างหันไปโฟกัสอย่างอื่นมากกว่า โดยช่วงที่ทั้งคู่กำลังคบหากันอยู่ ก็เคยเล่น MV เพลงเมษาของเฟลโลเฟลโลด้วยกันครับ ถือเป็นอีกโมเมนต์ดีๆ ที่ทั้งคู่มีให้แก่กันครับ คู่ที่ สอง แท็กภรัณยู และต้นหอมศกุนตลา ช่วงที่คบกันนั้นก็ดูรักหวานชื่นครับ แม้จะมีรักสะดุดไปบ้าง แต่สุดท้ายก็กลับมาคบกันใหม่ แต่ดูเหมือนสวรรค์จะไม่ได้ลิขิตให้เป็นคู่กันจริงๆครับ เมื่อสาวต้นหอมรับนิสัยความเป็นกันเองกับผู้หญิงคนอื่นของฝ่ายชายไม่ไหวครับ จึงตัดสินใจเลิกลากันในที่สุด โดยช่วงที่ยังคบกันอยู่นั้น ทั้งคู่ได้เล่น MV เพลงทำไมไม่คิดดีๆ ของวง เอส ดี เอฟ ด้วยกัน ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่บันทึกความทรงจำของทั้งคู่ครับ คู่ที่ หนึ่ง เต๋อฉันทวิชช์และพีคภัทรศยา คู่รักขวัญใจมหาชน คบกันมากว่า เจ็ด ปี อยู่ด้วยกันแล้วน่ารักมากครับ ซึ่งดูยังไงยังไงสองคนนี้ก็คงไม่แคล้วคลาดจากกัน แต่แล้วจู่ๆทั้งคู่ก็ออกมาบอกครับว่าเลิกกันแล้ว กลัวว่าถ้าแต่งงานกันไปแล้วจะมีปัญหา ซึ่งช่วงที่ยังคบกันอยู่นั้น คู่นี้ก็เคยเล่น MV เพลงถ้าไม่ฟังจะถามทำไมของนิวจิ๋วด้วยกันครับ งานนี้ก็ไม่รู้ว่าถูกอาถรรพ์นี้เล่นงาน หรือรัก เจ็ด ปีกันแน่ครับ